Lottobanbanสาขาสอง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะ ใครยังไม่หลับไม่นอนก็มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ วันนี้เป็นไงกันบ้างจ๊ะ วันนี้ เอ้ย ปฏิทิน แล้วก็ใน YouTube ก็เข้าตัวเดียวกันทุกคน สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะ อืม โอเค วี ไอ พี วี ไอ พี ปกติ โอเค สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะ ใครยังไม่นอนก็มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ทุกคนสามรัฐหนูบอกว่าให้ลองไปตามดูก็เข้านะ เข้ามาหนึ่งรัฐนะทุกคน หนูมีคำแนะนำสำหรับหวยลาวมาด้วยนะวันนี้นะ หวยลาวนะทุกคน วิน <coughs> วินสูตร วินสถิติของฮานอยที่ทุกคนไปลาวดีมากนะ ต่อไปจะไม่ทำลาวแล้วมั้ง คืออาจจะเก็งเป็นแบบ จะเก็งต่อจากวินของฮานอยอะค่ะทุกคน แล้วก็จะเก็งเป็นตัวเด่นให้ในวินนั้นดีกว่าไหม คือวินของฮานอยอะเข้าลาวดีมากทุกคน ต้องบอกเลย เข้าเกือบทุกงวดเลยด้วยซ้ำสำหรับเดือนนี้นะคะ เออ มันเป็นซะอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับเดือนนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พี่การุณา สวัสดีค่ะ ดีค่ะต้นบ้าน สวัสดีพี่วิวด้วย พี่วัชนี เสียดายวันนี้เบิ้ลไม่มา โอ้ใช่ไหม เสียดายเหมือนกัน เขามาเมื่อวานนี้แล้ว คราวนี้เขาก็เลยไม่มาให้เรานะ แต่อาจจะลงหุ้นเย็นให้เราได้นะคะ อาจจะลงหุ้นเย็นให้เราได้นะคะ สวัสดีพี่ทุกคนนะ สี่สิบเอ็ด คนนะคะ สวัสดีพี่วรังคณาด้วยนะคะ สวัสดี โอ้ยังไม่หลับไม่นอนกันเนาะ สามทุ่มสิบห้าแล้วบ้านเรานะ ขออภัยมากๆที่มาช้าวันนี้นะคะ จัดฮานอยจัดลาวด้วยจ้ะ พี่อุไรพรใช่ไหม คือต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไลฟ์เสร็จอ่ะหนูจะไปนั่งไล่แล้วว่าเฮ้ยลาวเอาวินฮานอยเราไปกี่งวดแล้วนะ หนูค่อนข้างมั่นใจว่าเข้าดีมากนะสำหรับเดือนนี้นะ คือวินฮานอยนี่แหละทุกคน วินฮานอยนี่แหละ ไปเข้าลาวดีเวอร์นะทุกคนเดือนนี้นะคะ พี่สำราญพี่บ๊อบบี้ลาวออกย้อนเข้าไปใช่ไหมขอบพระคุณนะคะ พี่อันเดชสวัสดีมากดไลค์ให้โหยังไม่นอนกันเลยเนาะใช่ไหมพี่อุไรพรนะ พี่วรังคณาอ่านไปแล้วนะคะ โอเค ตามนี้เดี๋ยวหนูขอไปไวๆไวๆเลย เบิ้ลอาจจะลงสามรัฐให้เรานะ อาจจะลงสามรัฐให้เราในวันนี้นะคะ แล้วก็ใครเป็นสายวินก็ลองดูได้สำหรับสามรัฐหนูไม่รู้ทันหรือเปล่านะ แต่ว่าใครมีสะใครมีปฏิทินอะยังไงก็ทันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราตามแค่สองรัฐเนาะเยอรมันอังกฤษอย่างเงี้ยทุกคนใช่ไหมเยอรมันอังกฤษเนี่ยน่าจะมาให้เราสักสักรัฐนึงแหละนะ เพราะว่าเข้าเรื่อยๆอยู่เหมือนกันสำหรับวินนะ บางทีวินก็เข้าทั้งสองรัฐเลยอย่างงี้คุ้มมากนะคะ พี่นารีไม่อาจจะตามเบาๆใช่ไหมพี่นารีดีละดีละ จะได้มีเงินไปเอ่ยไปจิบเบียร์เนาะพี่นารีเนาะพี่ฮันเดตหมอลำซัมเมอร์กำลังสนุกใช่ไหมเออติดหนังมากพี่ฮันเดตแกส่งหนังมาหนูก็ติดดูแบบ จริงๆไม่ค่อยชอบหนังไทยแต่ว่าถ้าหนังไทยกับหมอลำอะไรเงี้ยก็ชอบอยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปไวๆเลยละกันสำหรับวันนี้ฟันห้าไปห้าดับหกดับหมดเลยทุกคนวันนี้อหย่างวะ เราได้สี่เจ็ดเจ็ดสี่ไปตัวนึงนะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ไปตัวนึงนะทุกคนโอ้ยเนาะนะ ขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะขออภัยเป็นอย่างสูงเด้อทุกคนวันนี้นะเราได้สี่เจ็ดไปตัวเดียวนะคะก็ตามนี้โอเคดีกว่าไม่ได้เลยละกันดีกว่าไม่มาเลยนะส่วน ส่วนปฏิทินทุกคนมาตำแหน่งสวยเลยนะตัวเจาะเข้าสามวันติดแล้วทุกคนสำหรับสายเจาะนะทุกคนนะสายเจาะเข้าไปสามวันติดใช่ไหม สายเจาะเข้าไปสามวันติดทุกคนแล้วเป็นตำแหน่งหมานด้วยทุกคนเป็นตำแหน่งนี้เลยนะ เป็นตำแหน่งนี้นะคะถ้าใครถ้าใครเล่นเลขตำแหน่งอ่ะจะประมาณนี้นะคะเก้าสามสี่เจ็ดนะในตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ โอเคทุกคนดูดิวินวันนี้มันมาอะไรอ่ะ วินวันนี้มันมาเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง วินวันนี้มันมาปกติดูสิทุกคนมันสลับอยู่อย่างนี้ พรุ่งนี้ให้เน้นปกติละกันมันอาจจะมาอย่างนี้ทุกคน วี ไอ พี วี ไอ พี ปกติปกติ วี ไอ พี วี ไอ พี มันอาจจะมาแบบ วันละสอง ไม่ใช่อะไร ครั้งละสองนะทุกคนมันอาจจะมาเป็นชุดก็ได้นะคะ พูดไปจะเข้าใจป่ะพี่เข้าใจอยู่แหละนะคะพรุ่งนี้ทุกคนลองเน้นปกติดูนะสำหรับสายวินนะคะสายวินลองเน้นปกติดูนะคะมันอาจจะมาเป็นเป็นชุดไงทุกคน วี พี สองวันปกติสองวันอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูทางเลขช่วยกันทุกคนอะลองดูได้นะคะ วี พี วี พี พรุ่งนี้ปกติปกติน่าจะมานะพรุ่งนี้ อ่าสาย ปฏิทินวินปฏิทินนะลองเน้นที่ปกติดูนะคะเน้นที่ปกติดูเนาะประมาณนี้ทุกคนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจ็ดสิบคนป้าดไม่หลับไม่นอน คุณป้าประชุมหลานสาวคนเก่ง เจาะเบิ้ลไม่มาจากไม่เป็นไรป้าเมื่อวานนี้มาแล้วคุณป้าเนาะ <laughs> พี่เบญจพรสวัสดีค่ะหกแปดเลขไหลเข้าเฉพาะกิจค่ะแพทใช่ไหมพี่บ๊อบบี้นะเออวันนี้ใครเล่นสายเลขไหลก็ก็โอเคอยู่มั้ง <laughs> เลขไหลเดือนนี้ก็ไม่ขี้เหร่มากมาอยู่พอมาอยู่นะสามอุ้ยอุ้ย <laughs> เกือบพูดไปแล้ว <laughs> โอเคโอเคประมาณนี้พรุ่งนี้อ่ะเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวตามรอบปกติดูนะสำหรับสายวินนะคะ ทุกคนปังแน่นอนปังแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าพาปังกว่านี้นะคะ พรคำอีหยังวะ <laughs> พ่อบ้านส่งข้อความมาอีหยังเนาะนี่เนาะโอเคนะคะไปกันต่อไปไปกันทุกคนสำหรับวันนี้นะคะแปดสิบคนสวัสดีนะคะ เจ็ด แปดเก้านะคะศูนย์หนึ่งสามนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะโอเค ไปดีกว่าไปไวดีกว่าทุกคนวันนี้เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสามนะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าศูนย์สามนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามนะทุกคนเออนะคะ อืม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ แปดสิบห้าคนสบายดีไหม เสียดายวันนี้พี่กรุณาพี่กรุณาวันนี้เอ้สายกันเราไม่มาเลยเนาะพี่กรุณาเนาะแปดสิบห้าคนสวัสดีค่ะ อืม เดี๋ยวขอดูตัวกันก่อนตัวกันพี่ธีราวันนี้มาทันน้องด้วยนะวันนี้น้องมาช้าใช่ไหมล่ะ หกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่งนะคะหกเจ็ดหกศูนย์หกหนึ่งสำหรับตัวกันนะใครบอกว่าเลขมันเยอะก็ตัดตัวกันออกไปก็ได้ทุกคนก็คือเอาแต่ตัวกันก็ได้แต่คือถ้าจะเอาแต่ตัวเน้นห้าชุดอย่างเงี้ยมันก็น้อยเกินไปก็ลองเอาเก้าชุดไปดูถ้าใครเป็นสาย YouTube นะคะแต่ถ้าใครเป็นสาย ปฏิทินนั้นพรุ่งนี้ก็หนูให้เน้นวีเน้นวินไปไปรอบปกตินะคะไปรอบปกตินะคะก็ลองดูได้นะคะถ้าสถิติไม่โกหกเรานะพรุ่งนี้น่าจะมาปกติให้เรานะแต่ถ้าใครอยากให้ความชัวร์ก็คือปกติเพิ่มไปหนึ่งแต้มอะไรก็ว่าไปนะคะประมาณนี้เนาะใครมีปฏิทินจะเข้าใจอยู่หรอกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยพี่ทุกคนที่มาจองกันเนาะสมาชิกเก่านะหนูส่งส่งรายละเอียดให้แน่นอนอีกสองวันหนูส่งรายละเอียดให้นะคะรายละเอียดโปรโมชั่นแล้วก็การโอนเงินต่างๆนะหนูส่งไปให้หลังบ้านเนาะเป็นรายบุคคลเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สามนะเจ็ดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะ ประมาณนี้สำหรับตอนเน้นในพรุ่งนี้นะคะตอนเน้นในพรุ่งนี้ของเรานะคะ เก้าสิบสองคนสวัสดีค่ะอืมพี่เด่นล่าอุ๊ยเพิ่งเห็นคอมเมนต์พี่เด่นล่านะสวัสดีขอโทษนะที่หนูอ่านข้ามไปไกลเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ใครอ่ะ คือถ้าใครคอมเมนต์แบบเอ่อ คอมเมนต์ที่มัน คือบางทีอ่ะเอ่อตัวระบบของ YouTube อ่ะเขาจะมีการคัดกรองคอมเมนต์ที่แบบสุ่มเสี่ยงทุกคนเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ที่ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ออกอ่ะหนูก็จะไม่อนุมัตินะคะคือเขาไม่ได้พูดไม่ดีหรอกนะคะแต่ว่าบางทีแบบ พูดภาษาลาวบางทีมันจะมีคำที่แบบมาแซวหนูเล่นแหละนะคะคำแซวนี้มันคือมันไม่อนุมัติหนูก็ไม่อนุมัติเนาะพี่พี่นั่นแหละพี่รู้อยู่นะคะประมาณนี้นะทุกคนหนูขอบอกไว้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะร้อยสามคนสวัสดีนะคะโอเค จับสามตัวดีกว่าทุกคนจับสามตัวกัน อ่าทุกคนร้อยร้อยเจ็ดคนนะใครมีปฏิทินใช่ไหมให้ให้ไปสังเกตดูนะคะว่าลาวทุกคนลาวพัฒนานะคะส่วนใหญ่แล้วจะออกตามวินฮานอยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดือนหน้าเรารู้เทคนิคแล้วเราจะเอาวินของฮานอยเนี่ยไปพัฒนาเป็นหวยลาวต่อไปเก็งเป็นหวยลาวต่อนะคะมันเข้าดีจริงๆเลยนะ มันเข้าอ่ะมันเข้าจนงงอ่ะทุกคนสำหรับลาวพัฒนานะเราไม่ต้องทำให้ลำบากหนูจะไม่เทียบเลขให้ลำบากแล้วหนูจะเทียบเลขของ ของฮานอยนี่แหละแต่จะเพิ่มไปหนึ่งตำแหน่งแล้วก็จะฟันฟันเด่นให้ในวินนั้นเนาะทุกคนนะคะเดี๋ยวว่ากันใหม่ในเดือนหน้าทุกคนมันเข้าดีอีหลีนะถ้าใครไปลองสังเกตดูย้อนหลังนะลองดูเด้อ สวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีนะคะ จับสามตัวก่อนนะทุกคนมีตัวชนไหมพรุ่งนี้อือหือ มีอยู่นะ เดี๋ยวหนูขอจับลายล่างละกันนะคะ วันนี้นะสาม เก้าหนึ่งนะคะสามเก้าศูนย์นะคะ แล้วก็สามเก้าเจ็ดนะคะ เก้า แปดหนึ่งนะคะเก้า แปดศูนย์แล้วก็เก้าแปดเจ็ดนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะประมาณนี้ร้อยคนป้านอนดึกกันเนาะสามทุ่มบ้านเรายังไม่นอนใช่ไหม สามทุ่มกว่านะทุกคนนะฮะเดี๋ยวไลฟ์เสร็จนี้หนูก็จะ มานั่งดูแล้วว่าสถิติหวยลาวเนี่ยมันเข้าบ่อยขนาดไหนทุกคนคือหนูค่อนข้างมั่นใจว่าสถิติของวินฮานอยเนี่ยไปลาวพัฒนาดีมากเพราะฉะนั้นหนูจะไม่เทียบเลขให้ปวดหัวแล้วสำหรับหวยลาวเดี๋ยวเรามาต่อยอดกับสถิติของสถิติเทียบเลขของฮานอยกับหุ้นดีกว่าทุกคนมันไปดีหลีนะบ่ได้ตั๋วนะคือมันไปดีคักเนี่ยทุกคนนะคะ พรุ่งนี้นะคะตัวเด่นรอเล่นแต่เบิ้ลมันมีเตือนเบิ้ลอีกอยู่นะพี่วิราวันเพราะฉะนั้นรอเนาะรอจังหวะเบิ้ลมาเนาะอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันเนาะพี่พี่วิราวันเนาะอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีจังหวะเบิ้ลมาอีกอยู่นะคะ รอดูรอดูนะคะพี่สุริยันสวัสดีนะพรุ่งนี้หนูขอ เอาตำแหน่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเลขชอบเลขรักสักหน่อยแล้วกันสำหรับตัวเด่นในพรุ่งนี้นะคะเก้าหนึ่งแปดหนึ่งน่าจะเด่นสุดนะคะตัวฟัน <coughs> หนูขอฟันสวนแล้วกันทุกคนฟันศูนย์ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ฟันเก้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตามนี้ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพรุ่งนี้ ไม่ไม่ก่อนหวยลาวก็หลังหวยลาวเดี๋ยวเรามาเจอกันเดี๋ยวเรามาลุ้นเลยใครเป็นสายปฏิทินนะแล้วพรุ่งนี้จะตามหวยลาวพัฒนานะคะให้ตามวินดูได้เลย ให้ตามวินของฮานอยนี่แหละค่ะดูได้เลยนะที่ที่หวยลาวพัฒนานะเข้าใจกันอยู่เนาะก็คือเอาวินของฮานอยเนี่ยทุกคนไปตามหวยลาวพัฒนานะมันค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะมานะทุกคนอืมเพราะว่ามันมาบ่อยอีหลีนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนพี่ละไมสวัสดีค่ะสวดมนต์แวะมาทักทายนะเดี๋ยวหนูอาบน้ำหนูค่อยสวดมนต์เหมือนกันวันนี้ร้อนมากทุกคนคือสวดตอนนี้ไม่ไหวเหงื่อแตกเลยนะ <laughs> หนูรอให้มันแบบไม่มีแดดก่อนหนูค่อยจะไปสวดนะคะวันนี้นะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะพี่ละไมจ๋าวันนี้หนูจะขอตาลัวตัวลาไปแล้วทุกคนอย่าลืมนะคะไปตามกันต่อนะสำหรับฮานอยพรุ่งนี้ปฏิทินให้เน้นที่ปกตินะคะให้เน้นที่ฮานอยปกติเนาะนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันทุกคนวันนี้หนูขอตาลัวตัวลาไปแล้วบ๊ายบายจ้านอนหลับฝันดีเด้อ